สวัสดีครับผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมา ดูจั่นอีกนะครับ เพราะว่า จั่นลั่นอีกแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ปลาอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า เห็นจั่นลั่นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าลั่นเพราะสาเหตุอะไรหรือว่าลั่นเพราะปลาเล็กหรือว่าปลาใหญ่หรือว่าอะไรสักอย่างเข้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเต่าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเต่าตัวนี้นะครับ เต่าตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อยที่อื่นนะครับ มันเป็นคนละตัวกันนะครับ ที่ผมได้นะครับ วันนั้นนะครับ แต่ เดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อยที่อื่นนะครับ ไม่เอาปล่อยตรงนี้นะครับ เพราะว่ากลัว จะเข้าอีกนะครับ ครับ เต่าตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่กว่าตัวที่เคยเข้านะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะเข้าอีกหรือเปล่านะครับ ก็มีกระดี่ครับกระดี่ติดมาอีกหนึ่งตัวนะครับผม นี่ก็ปล่อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูอีก อันนึงนะครับ เพราะว่าอีกอันก็ลั่นเหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับผมเดี๋ยวไปกันเลยครับ โอเคครับก็มาดูจั่นอีกอันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ปลาอะไรนะครับผม ปลากระดีตามเคยครับ เยอะจริงๆครับปลากระดี โอเคครับก็ ลั่นสองอันนะครับ ก็ได้ปลากระดี ได้ปลากระดีทั้งสองอันนะครับ ก็อันนึงก็จะเป็นเต่านะครับ เต่าที่ผมจะเอาไปปล่อยที่อื่นนะครับ ก็ ไม่ปล่อยตรงนี้นะครับ เพราะว่ากลัวจะมาเข้า อีกนะครับ โอเค ก็เหงื่อเหงื่อแตกแล้วครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากผมตั้มพากินพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ โอเคครับก็ งาน ฌาปนกิจ หรือว่างานศพคุณป้าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ หลังจากนี้ก็จะได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็ เสียใจอยู่นะครับ ที่คุณป้าท่านเสียนะครับ ก็ อย่างว่านะครับท่านมีโรคมี อะไรนะครับ ก็ท่านเป็นโรคมะเร็งนะครับ ก็ส่วนน้อยนะครับคนจะรักษาหายนะครับโรคมะเร็ง ก็ ฝากให้เพื่อนๆนะ ทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ก็ มะเร็งเป็นแล้ว หายากนะครับ ก็ ฝาก เตือนเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ให้ระมัดระวังสุขภาพตัวเองนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย